เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างจากแมตช์ล่าสุด เกมที่ AC Milan เอาชนะนาโปลีไปได้ สองหนึ่ง แม้จะเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนก็ตาม เกมนี้แสดงให้เห็น ดี เอ็น เอ ของ Allegri ชัดเจนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของเกมมิลานเล่นด้วยความมั่นใจ ใช้การครองบอลจากแดนกลาง คอยหาจังหวะเจาะแนวรับนาโปลี ด้วยการเคลื่อนที่ของเอ็นกุนกู และการจ่ายบอลทะลุช่อง จากมอดริก จนสามารถออกนำไปก่อน แต่หลังจากเหลือผู้เล่น สิบ คน Allegri ตัดสินใจปรับทีมทันทีจากระบบกึ่งรุก ที่เปิดพื้นที่เขาสั่งให้ทีมยืนเป็น ห้า สาม หนึ่ง ในการตั้งรับ โดยดึงปีกลงมาช่วยเกมรับเต็มตัว สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะเสียเปรียบตัวผู้เล่น แต่มิลานยังคงมีระเบียบในเกมรับอย่างมาก กองกลางคุม โซนกลางสนามแน่นหนา บังคับให้นาโปลีต้องเล่นออกด้านข้าง และใช้จังหวะสวนกลับ เพื่อสร้างความกดดันกลับไปค่ะ ในช่วงท้ายเกม Allegri เน้นการจัดระเบียบรับมากกว่าการบุก โดยให้มอดริกและกองกลางอีกสองคน คอยปิดพื้นที่ตรงกลาง ส่วนกองหลัง ห้า คนยืนแน่น คุมกรอบเขตโทษ ผลลัพธ์ก็คือ นาโปลีแทบหาช่องเจาะตรงกลางไม่ได้เลย และสุดท้าย มิลานก็สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้จนจบเกม กลายเป็นชัยชนะที่เต็มไปด้วยสปิริตและวินัยเชิงแท็กติก ซึ่งสะท้อนสไตล์ของ Allegri ได้อย่างชัดเจน เกมนี้คือเครื่องยืนยันว่า แม้ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ Allegri ก็ยังสามารถใช้การอ่านเกม และการปรับแท็กติกในทันที พาทีม เอาตัวรอด และคว้าสามแต้มสำคัญมาได้ค่ะ